แค่กูมีน้อยอ่ะ มึงยังตัดบท และถ้ากูหมด มึงไม่ตัดขาดกูเลยเหรอ ให้เพื่อนรัก
เวลาฟังเรื่องราวชีวิตคู่ของคนที่มันไม่โอเคอะพี่ไม่ได้เอะอะไล่ให้เลิกกันหรอกนะ แต่พี่ได้แต่สงสัยว่าทนอะไรกันอยู่อะ
คือไม่อยากเลิกแล้วที่จะต้องไปเริ่มต้นใหม่
เฮ้ย คิดอย่างนี้กับชีวิตได้ยังไงทรายฟังนะ
เพราะว่าเราก็
อย่าคิดอย่างนี้กับชีวิต เฮ้ย อย่าปล่อยชีวิตเลยตามเลย มึงจะตายไปอย่างน่าเศร้า อย่ายอมมีชีวิตคู่ที่ไอ้เฮียแม่งกู ไม่เคยมีความสุขเลย เพียงเพราะไม่กล้าเริ่มต้นใหม่ อย่าคิดอย่างนี้มันน่าเศร้า พี่ถึงชักชวนให้ทรายตั้งคำถามใหม่ไงว่าทำยังไงชีวิตกูถึงจะไม่เป็นแบบนี้
ผัวจ๋ากลับบ้านได้แล้วจ้าเมียมารับแล้ว
มึงจะมาทำไม
<laughs> ก็มารับผัวกลับบ้านไงโอ้มานะขวัญเอ้ยขวัญมา
ตะวันไม่ตกดินไม่โผล่หัวเลยนะมึงอ่ะ
มารับกลับบ้านจ้า
ผมไม่ใช่เด็กอนุบาลจะมีผู้ปกครอง